รวมรถมือสอง JK แนะนำให้ท่านชมกับ Honda Jazz นะคะ Honda Jazz ปี 04 ค่ะ ตัว TOP เกียร์ออโต้นะคะ ราคา 94,000 บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาตัดสดอย่างเดียวนะคะ ดูรูปเพื่อประกอบการตัดสินใจข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินนะคะ ขับขี่สบายประหยัดด้วย เป็นเก๋ง 5 ประตูค่ะ มีชุดแต่งให้รอบคัน เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น เพลงเพราะ เอกสารครบ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ เงินสดนะคะ 94,000 บาท รถอยู่ในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ สนใจเน้นติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์อันสูงสุดของตัวท่านเอง เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน แต่สำหรับท่านที่ต้องการให้การสนับสนุนแอดมิน ท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเข้ามาให้แอดมินได้เลยนะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ